หลังจากเราล้างแล้วนะครับ ขัด ลูกนะครับ ขัดกระโปรงลูก ทั้งสองด้านนะครับ ล้างสะอาดยังไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำมันครับ ดูความคล่องตัวนะครับ ไม่ติดเลยครับ อันนี้เวลาเรา มันจะช่วยได้เยอะนะครับ เรื่องกระโปรงลูกติดนะ เวลามันร้อนๆนะครับ ถ้าเราไม่ขัดมันจะติด อาจทำให้ลูกเบรกได้นะครับ ส่วน ผม จะใส่แหวน ผมจะใส่ครบทุกตัวเลยนะครับ ทั้งแหวนลาน แหวนลานผมก็ใส่นะครับ บางคนไม่ใส่นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ข้างล่างสุด ต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันเข้าอยู่ตรงล็อกตรง เสาไหมครับ เดี๋ยวมันจะไป คว่ำกันครับ มันแหวนจะลงไม่สุดนะครับ การใส่แหวนนะครับ มันจะมีบอกนะครับ นี่ครับ อ่า สอง อาร์ เอ็น ครับ แล้วก็ หนึ่ง อาร์ เอ็น คืออันนี้ตัวบนนะครับ ตัวหนึ่ง อันนี้ตัวสอง ครับผม ส่วนการใส่แหวนนะครับ ผมก็จะใส่ตัวที่สองก่อนนะครับ กดเข้า มุมเสานะครับ เลื่อนเลยครับ อ่า ได้แล้วครับ <coughs> แล้วก็ ตัวบนนะครับ อาร์ หนึ่ง ครับ อาร์ เอ็น หนึ่ง หนึ่ง อาร์ เอ็น เนี่ยครับ บีบใส่ มุมแกนมันเหมือนเดิมครับ มุมเสามัน บีบแล้วรีดเลยครับ อ่า เราต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันคล่องตัวไหม เราต้องบีบดูด้วยครับ กดเข้า แล้วก็ปล่อยออก ครับ จัดปากแหวนให้ได้นะครับ แล้วก็เอา ปากแหวนไว้ฝั่งไอดีนะครับ ถ้าเราเอาไปไว้ฝั่งไอเสียมันจะไป งัดกับปากพอร์ตนะครับ คือใส่ลูกสูบไม่ถูกด้านนะครับ ด้านที่ถูกคือ เอาฝั่งปากแหวนไว้ด้านบนนะครับ บนคือช่อง ไอ ดี นะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่ง่ายๆครับ เสร็จแล้วครับ ใช้ง่ายๆ แล้วก็น้ำมัน ชโลมรูสลักนะครับ สลักสูบ